สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ รับไอเทมถาวรฟรียกเซิร์ฟกับแอปพลิเคชันใหม่ไม่สิมันคือเกมนั่นแหละเป็นเกมตัวเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนเลยนะครับผมว่ามันคือเกมเดียวกันนะครับผมซึ่งลงใน mobile หรือโทรศัพท์นั่นเอง แค่อัปเดตเวอร์ชันนี่คือ Free Fire ธรรมดานะครับผมอาจจะใช้คำว่าธรรมดา Free Fire Garena Free Fire ธรรมดา อีกอันนะครับผมก็คือ Free Fire Max นั่นเองนะครับผมซึ่งใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับจะได้ไอเทมถาวรเลยนะครับผมวันนี้ก็จะสอนแชร์ด้วย สอนลงทะเบียนด้วยนะครับผมก็รวมอยู่ในที่เดียวกันเลย นี่ก็คือหน้าตาของ Free Fire Max นะครับผมก็อย่าลืมลงทะเบียนกันนะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับกับไอเทมถาวรที่เราจะได้ประมาณสิ้นเดือนถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์เปิดตัวปุ๊บเราก็จะได้เลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย เดี๋ยวเราไปดู intro ของ Free Fire Max กันเลยดีกว่านะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับผมมีแผนที่ใหม่ด้วยนะครับผมมีหลายๆอย่างเลยนะครับผมโอ้โหพูดผิดพูดถูกเลย ปากสั่นเลยแบบว่าโอ้โหมีแผนที่ใหม่ภาพก็สวยนะครับผมโอเค ให้เรากดเข้ามาที่ Free Fire Max นะครับผมอ่ะนี่ประมาณนี้เลยมันจะขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนมันจะเขียนว่าลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันแป๊บหนึ่งนะครับผมซึ่ง Free Fire Max นะครับผมมันจะเปลี่ยนรูปแบบล็อบบี้ด้วยนะครับมองสามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วก็สร้างแผนที่ได้แล้วก็มีแบบภาพที่คมชัดขึ้นนะครับทุกอย่างมีแผนที่ใหม่ด้วยอะไรแบบเอฟเฟกต์ตะการตาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยคือเราต้องถามว่าโหลดไหมโหลดมารับไอเทมถาวรก่อนก็ได้ครับหรือจะไม่เล่นแรมโทรศัพท์ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ทำตามนี้นะครับผมก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับผมหรือไม่ต้องกดก็ได้หรือพี่จะมีลิงก์ไว้ด้านล่างครับกดเข้ามาล็อกอิน Facebook หรือล็อกอินอะไรของน้องก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งถ้าคนครบหนึ่งล้านคนเราก็ได้เซตนี้นะครับผมเซตเหมือนแบบวิดีโอ intro เลยนะครับผมซึ่งกติกาก็จะได้รับเมื่อ Free Fire Max นะครับผมเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับเราเดี๋ยวพี่จะสอนตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ลงก็รีบลงเลยครับดูผ่านมาดูคลิปนี้ก็ลงเลยนะครับผมโอเค นี่คือเซตแรกครับที่ถ้าเกิดเราแบบคนที่ลงทะเบียนประมาณหนึ่งล้านคนนะครับผมเราก็จะได้ตัวนี้เลยเซตนี้เลยผู้หญิงนี่ครับผมแล้วเซตที่สองคือแต่ละบุคคลนะครับผมซึ่งชวนเพื่อนแค่ห้าคนก็จะได้เซตนี้เมื่อเปิดเซิร์ฟเราก็จะมากดรับพร้อมกันครับสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนครับพี่ขอแนะนำนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ครับพี่จะคัดลอกตัวนี้วางไว้ให้นะครับผมก็กดเข้าไปล็อกอิน Facebook แล้วก็เชื่อมเปิดไป Google Play นะครับผมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับผมอ่ะ ก็ย้ำนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยในคอมเมนต์เลยครับกดเข้าไปลงทะเบียน Free Fire Max นะครับผมก็จะได้ไอเทมทั้งหมดสองเซตเลยนะครับผมถ้าเกิด วันนั้นมันถึงจริงๆประมาณหนึ่งล้านคนเราก็จะได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับผมช่วยกันเนาะนี่ประมาณนี้ก็ได้ สองแสน แล้วนะครับผมก็แป๊บเดียวขาดอีกประมาณ เจ็ดปะ น่าเจ็ดแล้วล่ะอ่ะและสำหรับคนที่เชิญนะครับผมสิบอันดับแรกหรือพี่ก็ไม่รู้หนึ่งร้อยอันดับแรกจะได้ของ พวกไอเทมสุด rare นะครับผมก็รีบเชิญนะครับต่ำสุดก็ประมาณเท่าไหร่แป๊บเดียวมันก็ได้ครับกดไลค์กดแชร์กันไปเอาโค้ดส่งให้เพื่อนกดผ่านกันกดก็ได้หรือใครอยากมาวางโพสต์นี้ก็ได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนขั้นตอนการลงนะครับผมก็สำหรับคนที่เปิดเข้ามา ก็มันจะขึ้นว่าลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมหรือถ้าอยากทางลัดเลยก็กดลิงก์พี่นะครับผมก็ กดเข้าไปที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมกดเข้าไปเลยโบ๊ะมันจะพาเข้าไปที่ Google Play นะครับผมดู กดปุ๊บมันจะก็คือกดลิงก์พี่ปุ๊บล็อกอินปุ๊บแล้วลงทะเบียนล่วงหน้าก็กดเข้ามามันจะพาเข้ามานี้นะครับผมอ่ะยังไม่จบแค่นั้นครับ มันจะเด้งเข้าไปปุ๊บหา Free Fire Max นะครับซึ่งมันจะไม่ได้เขียนแบบนี้นะครับตอนแรกมันจะเขียนว่าลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมเมื่อเซิร์ฟเวอร์เปิดปุ๊บ มันจะดาวน์โหลดให้เลยนะครับผมแล้วข้อดีของมันก็คืออะไรเมื่อคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับณตอนนี้ครับก็จะได้รางวัลสุดพิเศษเลยก็คือนี่เลยนะครับผมเป็นกล่องดวงใจ Max นะครับผมซึ่งดีมากเลยนะครับผมก็ อย่าลืมมาลงกันนะครับผมก็กดลิงก์ด้านล่างล็อกอิน Facebook นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ถ้าจะไม่พลาดทางด้านของไอเทมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซตนี้เซตผู้หญิงอ่ามันชื่อโกอ่าโกโกอะไรสักอย่างเลยแหละพี่ก็จำไม่ได้นะครับผมต้องขอโทษทีและสำหรับอันที่สองนะครับสำหรับคนที่อยากชวนเพื่อนก็คือ คัดลอกลิงก์ตัวเองนะครับผมมาวางใต้คอมเมนต์นี้หรือจะไปส่งให้เพื่อนก็ได้ง่ายดีนะครับผมแค่ห้าคนเราก็ได้เซตนี้เลยสำหรับคนที่ไม่ลงทะเบียนก็ กดลิงก์พี่ก็ได้ครับผมล็อกอิน Facebook แล้วกดเข้าไป Google Play แล้วก็จะให้ Google Play พาเราไปหา Free Fire Max นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอ้โหบอกแค่นี้แล้วนะก็ทำหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะอ่ะสำหรับคนที่อยากลงทะเบียนครับลิงก์อยู่ด้านล่างง่ายๆเลยนะครับผมก็มาอยู่ในกลุ่มพี่ก็ได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม Free Fire Max กำลังจะมาแล้วนะก็ไอเทมถาวรฟรีๆเลยยกเซิร์ฟเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ด้วย โอเคประมาณนี้เลยและสำหรับตอนนี้นะครับผมมีตู้สุ่มกาชามาใหม่นะครับผมซึ่ง โคตรดีอะ โคตรดีเลยก็คือเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมซึ่งแบบว่าเออเมื่อเรา map นะครับผมหรือเปิดตัวเอฟเฟกต์เปิดตัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยฟุบกระโดดมาฟีบสไลด์แฟบเรียบร้อยโคตรเท่เยเค motherfucker โอ้โหนี่มาท่าอะไรเนี่ยแมคคาเรนนั่นเองนะครับผมและอีกอย่างนะครับที่จริงพี่มีแล้วแต่พี่ก็อยากได้อีกนะครับเพราะว่าเปิดตัวใหม่นะพี่มีของคอปบ้าเป็นเอฟเฟกต์แอนิเมชันเปิดตัวนะครับผมซึ่งมันจะเหาะมาจากไหนก็ไม่รู้จากประตูมิติแล้วก็พุ่งมาสไลด์แบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ง่ายๆเลยนะครับผมก็ เข้าใจนะครับผมก็เมื่อเราชนะมันก็จะออกมา เมื่อเราเปิดตัวห้อง สี่ วี สี่ เราก็จะขับรถไปแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วเดือนนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมของปลุกพลังโมโคสำหรับคนที่ยังไม่ดูรายละเอียดนะครับผมก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมซึ่งปกเหมือนกันเลย อ่ะก็จะมีเดี๋ยวไล่ให้อีกทีแล้วกันก็จะมีทางด้านของของไอเทมต่างๆก็จะเป็นร่มนะครับผม แล้วก็ ไม้เบสบอล skin รถแล้วก็ skin ของนกอินทรีครับแล้วก็บอร์ดแล้วก็กระทะอีกแล้วก็ท่าทางอีกแล้วก็อะไรอีก ไอเทมเจ็ดเด็ดเจ็ดวันนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของแจก ชุดนะครับผมแล้วก็ skin แล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็วันที่สิบแปดนี่ก็จะเป็นการปลุกพลังเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืม เข้ามาดู Easter egg ก่อนครับและสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียน Free Fire Max ครับลิงก์อยู่ด้านล่างฝากไว้จริงๆกดเข้าไปเลยนะครับล็อกอิน Facebook หรือล็อกอิน วี เค หรือ Twitter หรือ Google อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็อย่าลืมอ่าเดี๋ยวขอย้ำอีกสักทีหนึ่งก่อนจะไปนะครับผมก็ สำหรับคนที่อยากได้ไอเทมนะครับต่างๆของ Free Fire Max นะครับผมก็ทำตามที่พี่บอก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับกดเข้าไปล็อกอิน Facebook ก็คือรหัสของเรานั่นแหละ ก็คือล็อกอินง่ายๆกดมันก็ล็อกอินแล้วนะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยก็กดปุ๊บใส่ password มันจะเด้งชื่อเราตรงหัวมุมบนเนี่ยทางด้านของ ขวามือบนนะครับผมก็ดูว่าเป็นชื่อเราหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันเยอะๆครับเพราะไอเทมถาวรมีจำนวนจำกัดครับล้านคนเท่านั้นครับเซตที่สองก็แค่เชิญเพื่อนห้าคนก็ได้แล้วนะครับผมก็เจอกันคลิปต่อไปครับผม